ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงค่ะ ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันว่าได้ไปเล่นการพนันเนาะค่ะ กับผีค่ะ ผีเพิ่นเล่นโบกเพิ่นมาเนาะค่ะ ลุงแปงนี่ก็ได้ไปเล่นนำกันเนาะค่ะ แต่ว่า ผีบ่ให้ลุงแปงเล่นนำเนาะค่ะ เขาก็ฮุบหนีค่ะ เอาหนีไปไกลๆบ่ให้ลุงแปงนี่เล่นนำแต่ว่าลุงแปงนั่นก็ตามไปค่ะ ตามไปเล่นโอกับผีค่ะ ค่ะความฝันของลุงแปงสิเป็นจังใดเพิ่นสิให้แนวทางจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงแปงพร้อมๆกันค่ะ
ครับสวัสดีค่ะลุงแตงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ค่
เออให้
แป
ะ
สวย
ง
สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะค่ะ
มากทุกคนงอนนี่ให้ถือทุกคนงอนนี่
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงแปงเนาะค่ะเพิ่นว่าฝันดีค่ะค่ะ เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะกับความฝันของลุงแปงค่ะ ฝันว่าจังไดลุง
ตอนเมื่อคืนนี่แล้วล่ะ เมื่อคืนมันเล่นกับพนันกับผีจังว่า
ค่ะ เด่นหยังคุณลุง
เล่นโบก
เด่นโบกอืมค่ะ
เด่นโบก
จะว่าห่วยมาฟันอีกว่าอีเด้ว่ารอนี่
ค่ะหมานคักเนาะกับฝันแนวนี้เนาะ
ซ้ำสอง ซ้ำ28แล้วแน่นี่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
มา ฟันปุ๊บ ไปเล่นของเขา เขาเล่นแต่เขาดอกขอย่างไปเขาอยากเล่น
ค่ะ ค่ะ
ไปลงปุ๊บ ไปลงของเขาน่ะ
ค่ะ
ไปลงปุ๊บมาเขาเปิดขึ้น มานี้ ในแต่ก็งุ่มลงสองในตั้งแต่มันหงายขึ้นสี่ใน
ค่ะ
มานี้24แล้วเพิ่นว่า
อืม
บ่ถือดอกเจ้า24บ่ถือบ่ถือเพิ่นว่า
ค่ะ
ผีว่า
เออ เพิ่นว่าบ่ถูก
ค่ะ
บาดนี้เลยเพิ่นก็ย้ายหนีไปทางอื่นได้ เพิ่นย้ายไปคมใหม่ใหญ่ๆน่ะเขาก็นำก้นเขาไปนะข่อยน่ะ
ค่ะ
นำไปเล่นน้ำเขาอีก
ไปเล่นของน้ำผีมั่วนั่นล่ะไปเล่นของเขาปุ๊บเขาก็ลงปุ๊บปุ๊บ เขาก็ลงคือกันแล้วบ่
ค่ะ
เขาเปิดขึ้นมันก็ว่าเขาจะเล่นสามขาวอย่างเดียว
อืม
เขาก็ยกขึ้น สามขาว มาทั้งใต้ก็ เป็นเหล็กสีเป็น หมูลงสีดำคือเก่า
เป็นสี่
เป็นสี ว่าก็เขาก็เลยเอาเหล็กม้วนสองตัวนี่มันอยู่นำกันนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
24กับ34นี่แหละค่อยตัวค่อยมักตัวเด็ด
24กับ34
ตัวเด็ดในงวดนี่ในเหล็กรางไหนบ่ได้เอาเหล็ก
ค่ะ
ค่ะ
บนไหน
ค่ะ
อืมค่ะ
บ่ได้กลับอีกครับใส่ตรงๆไปเลยนะ
24 34บ่ได้กลับเลยเนาะ
เน้นล่างเลย
เหล็กรางตรงๆไปเลยนะ
ค่ะ
แบบ
ค่ะ
28นั่นละ
ค่ะ
นี่แหละงวดนี่เขาจะเอา24
อืม
38 34นี่ล่ะ
เน้นเน้นล่างเลยเนาะพ่อ
ค่ะ
นี่รางตัวเดียวบ่มีตัวอื่น้
โอ ค่ะ
ค่ะ
บนบ่มี
ค่ะ
แต่ว่าที่เล่นกันทั้งหมดอยู่หันนั่นเป็นผีแม่นบ่พ่อ
นี่เขามัก โมโหเขาคนมีแต่ผีอย่างเดียว
มีผู้ชายบ่ค่ะ
โอ
ผู้ชายเบิด
ผมมีผู้หญิงบ่
้
ผู้ชายเบิด
แต่ผู้หญิงบ่มี
บ่มี เห็นเขาเล่นปุ๊บได้ย่างขึ้นมาก็เห็นเขาคนนี้ได้เล่นของเขานะ
ค่ะ โอ
ค่ะ
ค่ะ
้ค่ะ
อ๋อลงตะอีดนอนลงอีดปุ๊บ เปิดเขาเปิดขึ้นปุ๊บ สองดำมันงุ่มลงนะ
มันงุ่ม
สองดำเขาว่าอะไรสองดำนั่นเหล็กเนาะโอ้ตะกี้เขาเล่นโบกซีเนาะสองดำมัน
ค่ะ
คูณบ่ล่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บาทมันเป็นเหล็กมันเป็นในเล่นโบกซีที่บาทมันเป็นเหล็กหกมันเป็นตั้งแต่หกใน
ค่ะ ในแต่หกใน
บาทมันง่ายขึ้นสี่ในบาท
ค่ะ
อืม
บาทสองในมันสิเต่งไว้ อันตัวงุ่มมันสิเต่งไว้ม่อนน่ะ
มันเต็งกันไว้
แต่ว่าสองสี่นะ
อื
อ๋
ค่ะ
ม
บาทนี่เพิ่นว่าเจ้าบ่ถือดอกเพิ่นบ่ถือซ้ำตัวนี้เพิ่นว่า
อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่ถือก็บ่เอาตัวว่าบาทเพิ่นก็เลยโหบหนีไป
ค่ะ
โอ้
นี่จะข่อยนะ
ค่ะ
อืม
ข่อยได้น้ำเขาไปอีกเด้
ค่ะ
ค่ะ
ข่อยยังบ่ยอมแพ้เขาได้
เขาฮบนี่จากยังยางน้ำเขาอยู่
ค่ะ
ย่างไว้อีกเขาก็ไปเล่นห่มใหม่บางอย่างแบบห่มม่วงนี่ละ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ไปเล่นปุ๊บเขาก็ลงอีกได้บาท เขาลงปุ๊บ บาทเขาลงว่าจะเอาสามขาวหัวนี่ไปว่า
ค่ะ
บาทเขาก็เปิดขึ้นก็เห็นสามขาว งุ่มสีในคือเก่า
ค่ะ
อืม
สามสี่คือเก่านะ
อืม
ค่ะ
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 โอ้ถือแล้วคุณว่าบาทนี้ค่อยถือคุณว่า
โอ
อื้ ม
ค่ะ
ค่ะ
แม่นคักมันถือคักเจ้าเนาะ
บ้านนี้ค่อยถือเพิ่นว่า
ก็
ว่า
อ๋อค่ะ
ตัวเลขของพ่อแป๋งนี่ก็เป็นว่า2434เนาะคุณพ่อเนาะ
มีสองตัวตัวนี้บ่ได้พัน
เลขสามตัวนี่มีบ่คุณพ่อ
มันก็ เขาก็เอาหกเลยติดนำ
เอา6ติดไว้นำ624 634จังซี่บ่คุณพ่อโอ้
จะสั่นละ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
หก
อืม
6นี่เพราะว่าในความฝันนี่มีในบักแต่นี่6ในเนาะคุณพ่อเนาะ
หกใน
โอ
ค่ะ
ไปเขาพูดว่า
้ค่ะ
มันเป็นหกมันเพราะว่าเฮาเนี่ยมันก็มันต้องตามมาอยู่แหละหก
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าผีกับผีผู้ชายเนาะก็หกคือ
หก ผู้ชายเบิด
ค่ะ
เก่าค่ะ
ก็หกคือเก่าน้ำหกคือเก่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ละตัวมากงวนี่มากแห้งซื้อพันปุ๊บมาซื้อเลยนี่
อืม
ค่ะ
ซื้อมานี่ละซื้อนอนเลย
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเลย 24นี่ซื้อ
634
ค่ะ
ไว้
ได้แล้วจักใบลุง
ซื้อสองแล้วซื้อมันมีเท่านั้น
อืม
เพราะว่าบ่มีขายเนาะ
เลขซื้อเลขสุด เลขสุด
เลขสุด
ค่ะ
แต่ว่างวดนี่ละแต่ว่างวดนี่เขามาเข้าล่างนี่งวดนี่มัน
ค่ะ
สิบอกเลยนะแต่ว่างวดนี่มันเข้าแท้นะ
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มั่นใจคักเนาะคุณพ่อเนาะ
มั่นใจเพราะว่าแต่ก่อนนั้นมัน
แบบ 28 เนาะ
คือ 28
อ๋อ
ค่ะ
28แน่นี่ละ 28
แบบความฝันชุดนี้นี่แบบชุด28เลยแม่นบ่พ่อ
แบบ 28นะเ
เพราะ
ค่ะ
ขาเปิดให้มือเลยนะเขาเปิดก็เปิดขึ้นนะ
ว่า พ่อแป๋งชุดเพิ่นฝัน28นี่เพิ่นก็มั่นใจคักเนาะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ล่าง
ค่ะ
ตัวเลขก็บ่หลายหางซ้ำเนาะคุณพ่อเนาะ
สองตัวล้วนๆนี่มีเท่านี้มีตารางอย่างเดียวว่ามีบน
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
<laughs> มีบน
ค่ะ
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 บ่มีบนหรอกมีตาราง
อืม
ค่ะ
มีแต่เลขล่างเนาะ
เลขราง
ค่ะ
ค่ะ
คันอยากเอาบนก็สามตัวนี่เนาะคุณพ่อเนาะ624 634เนาะ
ซื้อไว้เลยว่าซื้อกั้นไว้ลอตเตอรี่ไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ง่ายสามหม่องเนาะ
เพราะว่ามันสิถือมันสิไม่ถือ อันนั้นนะเลขขายสามตัวล่างทั้งตัวล่างบนล่างนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ถือได้ก็ได้นะม่วนมันถือได้ สามตัวล่างถือได้นะม่วน
ค่ะ ความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มันมีแล้วมีเท่านี้เห็นเท่านี้เลย
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ
เอาแบบจ่อๆเลยนะเออ แต่ว่ากำลังฝันนี่ละ ค่อยจะให้ได้ให้ซี่ซื้อไว้นำซื้อเป็นทุกคนงวดนี่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าบ่ซื้องวดนี้เสียใจนะเพราะว่ามักแห้ง
โอ้
ค่ะค่ะ
มักแห้งเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะค่ะ
มักแห้ง
ค่ะมักแห้งเนาะ
มักแห้งเนาะ
อ้าวจังได๋ก็ให้
ค่ะเนาะ
FC มันหมานนำคุณพ่อแปงเนาะ
ให้มานำกันทุกคน
ค่ะ
ค่ะเพราะ
ค่ะค่ะ
ให้ช่วยมันเออ
ว่าเพิ่นมักแห้งเนาะ
ค่ะขอบคุณค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่
่ะ
ช่วยมันทุกคน
ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงแปงค่ะ ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเล่นโบกเนาะค่ะ ก็ได้ไปเล่นกับผีเพิ่นว่าเนาะค่ะ ผีมาเล่นโบกเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ไปเล่น กับเขาเนาะค่ะ แต่ว่าผีเพิ่นห่วงค่ะ บ่ให้ไปเล่นนำค่ะ แต่ว่าผีนั่นฮบหนีค่ะ ลุงแปงก็ตามไป ไปเล่นอยู่ห่มไม้เพิ่นว่าก็ตามไปค่ะ ตามไปลุงแปงนี่ก็ลงค่ะ ลงก็ถือค่ะลุงแปงถือลงถือค่ะ ลุงแปงก็ได้เงิน ตัวเลขแนวทางมาเนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็24 34 624 634 วันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2567ก็เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันดำดำด้วยด้วยเฮ่งเฮ่งปังปัง ไปกับความฝันของลุงแปงค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ